นะโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสมปุทธะนะโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสมปุทธะนะโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสมปุทธะ ขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั <c> ้ <oughs> มาโอกาสนี้เป็นต้นไปเป็นโอกาสฟังธรรมและให้เป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วยได้แก่การนั่งสมาธิภาวนา อันการนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันตั้งใจนั่งขัดสมาดินั่งขัดสมาดินั่งสมาธิให้นั่งขัดสมาธิเพชรครั้งวันนั่งขัดสมาธิเพชรนั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาข,าขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งตายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาพุทธโธพุทธโธรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอารมณ์เรื่องราวอาดีตอนาคต ให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิ้นให้รวมจิตใจ <c oughs> เข้ามาในหลักปัจจุบันคือว่าในเวลานี้เดี๋ยวนี้ถ่าอารมณ์สัญญาใดๆซึ่งเป็นอดีตอนาคตผ่านมา <c oughs> ก็ให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิ้นให้เหลือแต่คำว่าพุทโธ กับลมหายใจเข้าและออกพุทธนี้ท่านให้เมกทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเิตใจจะได้มาจดจ่ออยู่ในคําว่าพุทธและจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าไปออกมานี่แหละเป็นอุบายภาวนาอันสำคัญยิ่งก่อนเมื่อพระพุทธ,ธเจ้าของเรายังไม่ได้ตรัสรู้นั้นพระองค์ยังไม่ได้มากำหนดลมหายใจเมื่อพระองค์มานั่งขัดสมาธิเทรใต้ต้นไม่พแล้ว พระองค์เอาลมหายใจเป็นอุบายภาวนาลมหายใจเข้าไปพระองค์ก็ตามรู้ว่านี่ลมหายใจเข้าไปเมื่อลมหายใจออกมาพระองค์ก็ตามรู้ว่านี่เป็นลมหายใจออกเมื่อพระองค์ตามรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าและออก จิตใ,ใจของพระพุทธเจ้าเราก็สงบระงับเป็นคณิกะสมาธิคือสมาธิอย่างต่ำพระองค์กำหนดลมหายใจนี่แหละจนเป็นสมาธิอย่างกลางในเวลานั้นพระองค์ไม่ได้ทอถอย กำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญาจิตใจของพระองค์ก็เป็นสมาธิอย่างสูงสุดยงังมีในหลักธรรมที่พระองค์ทรงตัดไว้ว่าคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ โชสมาธิอย่างต่ำสมาธิอย่างกลางสมาธิอย่างสูงสุดเมื่อถึงขั้นอัปปนาสมาธิคือสมาธิไม่ทั่งเลือกทำได้นึกได้เจริญได้สงบได้ทุกเวลาไม่ลุ่มหลงเหมือนสมาธิขั้นต่ำเมื่อสมาธิสูงสุด ปรากฏการในน้ำพระทยใจพระพุทธเจ้าแล้วเรียกว่าตั้งมั่นที่สุดเมื่อตั้งมั่นที่สุดแล้วก็เป็นปากทางเป็นต้นทางที่จะดำเนินไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน โดยย่นย่อก็ตัวรูปนามไม่เที่ยงกายใจคนเราตัวเราเนี่ยไม่เที่ยงของพระองค์ก็มันก็ลูปกายมนุษย์เหมือนกันกับพวกเรามันไม่เที่ยงท่านกำหนดว่ามันไม่เที่ยงก็เห็นความไม่เที่ยงของรูปร่างกายตั้งตจกเกิดมามันล้วนจะลนขึ้นมา เมื่อคนเราแก่ชราเล่าสมุดทุดโทมไปน้าทูแสดงถึงรูปร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ส่วนนามธรรมจิตนั้นก็เหมือนกันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันคิดอะไรตอนน่อมิอะไรปรงแต่งเลื่อกเอปือยไปเอาแน่ไม่ได้ท่านก็มองเห็นว่าทั้งกายและจิต ก็ไม่เที่ยงแทน้แน่นอนท่านก็ปล่อยวางลูกแจง้งเห็นจริงตามสภาพนั้นน่ะไม่ไปยึดไปถือว่าเป็นลูกเป็นตัวของท่านแล้วก็โลกนามกายใจนี่แหละมันเป็นกองทุกข์เมื่อจิตยังหลงยังยึดถืออยู่ทุกข์มันก็มีในจิตใจของคนทุกข์ทน แล้วลูกนามกายใจอันนี้้าแท้มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นของไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดท่านให้ชื่อว่าอนัตตาปัญญาในจิตใจของพระองค์กรดแจง้งประจากว่ามันไม่ใช่ตัวของพระองค์แม่เราท่านทั้งหลายก็มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นเพียงมาอาศัยอยู่ ในส่วนนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ปล่อยวางความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดว่าตัวเราของเราออกไปได้หมดเมื่อปล่อยวางได้เลิกและตัดขาดในจิตใจนั้นได้เด็ดขาดที่แลวความโกรธก็ดับลงไปในขณะนั้น กิเลสความโลภความอยากได้ก็ดับลงไปในเวลานั้นกิเลสความหลงก็ดับลงไปในเวลานั้นจึงได้พระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าูต้ตรสรู้ได้ด้วยพระองค์เองไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนจะไปตัดสรู้นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากับนี้อย่างอย่างแรกหรืออย่างต่ำปัญญาที่กัาอย่างกลางก็บำเพ็ญมาแปดอสงไขยแสนนามหากัมอย่างสูงสุดเยาว่าิบหกอสงไขยแสนมหากัมจึงจะได้ความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา จึงจะตัดละวีเลยลาคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดต้อมทางวาสนาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้แล้วก็ทรงมีความเมตตาตรลุณามุทิตาอุเบกขาแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทรีบราลีแก่กล้า พอจะสอนได้พระองค์ก็ตั้งพระไทยสอนและพระองค์ก็ระลึกถึงอาลาลดาบทอุธ,ธากาดาบทคือสมัยพระองค์ไปภาวนาในเขาหิมาลัยมีอาจารย์ลูสีสององค์อาลาลดาบทอุธ,ธากาดาบท พระองค์ระลึกถึงว่าเอาจะต้องไปโปรดอาจารย์ทั้งสององค์นั้นก็พอได้ความว่าได้ตายเสียก่อนแล้วจึงระลึกถึงปัญจโวทีลีฤษีทั้งห้าที่ออกมาบวชตามพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าของเหล่านั้นสเสด็จออกมาบวชได้หกพรรษา จึงได้มาถึงขั้นตะัดสะูลนั้นไปปอปัญจวครีลูีทั้งห้าที่เมืองพาลานาสีสมัยนี้เขาเรียกว่าสารนาสมัยก่อนว่าพาลานาสีเมืองพาลานาชีเป็นเมืองมีพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อไปถึงปัญเจวพีลูสีทังห้าพระองค์ก็ปรับพระธรรมเทศนาที่ว่าปฐมเทศนาหรือว่าธรรมจักกับปวัตนสุพระองค์แสดงกามมาสุขนันในกานุโยกอัตติลามัทานุโยก คือสอนว่าอย่าไปหลงไหลในความรักและความชักงยองทำใจของตนให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาจึงจะเข้าใจในทางพ้นทุกไปสู่นิพพานถ้าตราบใดปัญจวีทั้งห้ายังหลงไหลยอยู่ในความรักและความชัง การมาสูขันนิการยโยกอตัตกกิยามายานยโยกนี้ไม่เป็นทางพ้นทุกได้ปัญจะวาคีลูสีทั้งห้าก็ได้ฟังพระองค์ตัดแต่ก่อนพระองค์ไม่ได้ตัดอย่างนี้ถ้าจะได้สำเร็จได้ปรัสลู้แน่ก็ตั้งใจฟังเมื่อตั้งใจฟังแล้วพระองค์ก็อ้างเหตุการณ์ต่างๆนานาว่า เราได้รู้ได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้เราเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเจตใจของเราไม่ได้กำรรลัเติดสารเหมือนแต่ก่อนมีจิตใจอันแน่วแน่มั่นคงพอพระองค์งตัดอยู่ในปัญจวัคคีทั้งห้านั้นหละก็มีอัญญาโกนัญญา บายสำเร็จเป็นพระโสดาปติผลเป็นพระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนาในวันนั้นจึงชื่อว่ามีพระพุทธเจ้ามีพระพุทธนาพระธรรมพระธรรมคือคำสอนที่พระองค์ตัสพระอริยสงฆ์ก็อัญญาโกน,นัญญาเป็นหลักบ่ายรู้รรมเห็นรรมก่อน ปัญจวคีสีส่องค์หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ตรัสอนัตตลัคณณโสะแสดงว่ารูปนามกายใจนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ควรยึดถือปัญจวคีลูษีทั้งห้าตั้งใจฟังด้วยดีพระองค์ก็ทักไส้ไล่เลียง จนให้เห็นแจ้งว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ที่เรายึดมั่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้ปันจจวาทีลูสีทังห้าก็ตาพระพุทธองค์ว่ามันไม่เที่ยงจริงเป็นทุกข์จริงไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดไปแกคขาพระองค์ก็ย้ำหัวตะปูว,ว,ว่า ควรหรือที่จะมายึดมาถือว่าเป็นเราเป็นของของเราทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดให้ท่านทั้งหลายจงปล่อยวางให้หมดสิน้นจึงได้ปล่อยวางตามที่พระองค์ตรัสปันจรคีเลสีทั้งห้าก็ได้เป็นพระอรหันตากินาศกจบสรมจันร พ้นจากกิเลสอาสวะต่างๆนานา,นาหมดสิ้นเรียยว่าไหวใจได้มีพระอาราหาันตาเกิดขึ้นในโลกปัญจวัคคีห้าองค์พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นหกองค์ในเวลานั้นพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ไม่ต้องฟังธรรมจากผู้ใดผู้หนึ่งพระองค์ภาวน,นาพิจารณาเอาจนได้เห็นแจ้งคนิพานด้วยตนเองส่วนปัญจวัคคีย์ือศีทั้งห้าต้องฟังตามพระพุทธเจ้าอีกทีหนึง่งจึงได้สำเร็จเห็นแจ้งคนิพานพระนิพานนั้นใครจะไป ทำเอาเองไม่ได้ผู้จะทำเอาเองได้ต้องบำเพ็ญสีอสงไขแสนมาหากับอย่างต่ำจึงจะได้ตัดสาวกทั้งหลายบำเพ็ญไม่ถึงขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง แม่เราท่านทั้งหลายเกิดมาในยนุคนี้สมัยนี้ก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังจีจะไปคิดเอาเองไม่ได้มันได้แค่ความคิดไปพูดเอาเองก็ได้แค่คำพูดไปเขียนเอาเองก็ได้แก่แค่ตัวหนังสือถ้าไม่ภาวนาไม่ทําตามที่พระองค์ส่งสอนแล้ว ไม่ได้สำเร็จมคผลจึงมีระเบียบร,รมเนียมว่าให้นั่งสมาธิภาวนาบ้างบริกรรมภาวนาบ้างหรือว่าในกรรมฐานสี่สิบประการอย่างว่าพุทธอพุทธธเนี่จะโยในกรรมฐานสี่สิบข้อ หรือลมหายใจเข้าออกอย่างนี้อยู่ในกรรมฐานสี่สิบข้อข้อใดข้อหนึ่งเอามาภาวนาให้จิตใจสงบประงับตั้งมัน่นแล้วจึงจะเข้าใจในทางโลกละกิเลตันหามานะทิฏฐิในจิตใจของตนให้หมดสิ้นไปได้ ยังมีระเบียบทรรมเนียมมาตั้งแต่ข้างกันโน่นแหละนั่งสมาธิภาวนาก่อพระพุทธ,ธเจ้าของเรานั่งก่อนพวกเราทั้งหลายเดินจมกลมภาวนาพระองค์ก็เดินก่อนพวกเราทั้งหลายเมื่อพระองค์เห็นช่องทางว่าไม่มีทางอื่นใดแล้วจะเป็นไปเพื่อความ้นทุกข์ได้ เมโยที่การนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกลมยืนภาวนาเนี่แหละเป็นทางที่จะพ้นทุกภัยในวัฏสงสารได้นอนนั้นอย่าไปหวังว่าจะได้มันได้แต่ความนอนหลับได้แค่ทานลูสีนอนหลับต้องนั่งภาวนาต้องเดินจงกลม ต้องยืนภาวนาแล้วบางคนก็มักจะมีอยู่ว่าถ้านั่งภาวนาแล้วมันมันหลับจะให้แก้ไขอย่างไรแก้ได้ถ้าตั้งใจแก้มันแก้ได้ถ้ามันเกิดมีนั่งภาวนาขึ้นมามันมักจะหลับไม่ต้องนั่งโยนขึ้น ภาวานาพุโทโธในใจถ้ายืนอยู่มันจะหลับไม่ต้องยืนเดินเดินจมกลามกำหนดทางเส้นสั้นยาวหรือว่าในที่แคบๆก็เดินอย่ากไปเดินเร็วเดินหมุนให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปมาเนือพุโทโธในใจอเอาจนจิตใจสงบระงับเลิกละความกลัวความโลภความหลงในใจได้ ถ้ายังเลิกไม่ได้ละมาได้ก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาเรื่อยไปบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาด้วยไปเอาชีวิตเป็นแดนสุดท้ายเมื่อยังไม่แตกไม่ดับไม่ตายเมือ่อใดเราจะตั้งใจปฏิบัติบูชาอย่างนี้จนหมดลมหายใจตั้งใจว่าอย่างนั้นเมื่อตั้งใจประกอบประธรรมอย่างนี้อยู่เสมอแล้ว ถ้าหากว่ายินทรียไม่บรารนียังไม่แก่ก็จะแก่เรื่อยไปถ้าบุญบารมีของเราบำเพ็ญมาในอดีตชาติแก่พอสมควรชาตินี้ก็ุล่งภาวนาเข้าอาจจะพ้นทุกข์ไปในวัฏสงสารไปถึงสัมิทานได้ถ้ามามัม ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตามอำนาจกีเลสความโกรธโลภหลงนี้ก็จะมาเโสดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างโลกธรรมดาสัตว์ทั้งหลายนี่แหละเราทุววกคนย่อมรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าขึ้นชื่อมนุษย์มีตาดีหูดีมีกายวาจาจิตดีใจไม่ได้เป็นใบบาสียจริลุผิดมนุษย์ประการใด้ ให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาไม่ว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่อื่นที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกทุกคืนนั่นแหละมีโอกาสอันดีที่เราจะต้องไหวพระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจของเราให้มีความสงบระง,งับเยน็นสบาย ท,ทุกทุกครนเสียก่อนจึงค่อยนอนถ้าจิตมันไม่สงบระงับก็ไม่ต้องนอนมันนั่งภาวนานโดนจมจมเอาให้มันชนะมารทิเล็ในใจนั้นให้ได้ถ้าหากว่าเจ็บที่เตาเหงานอนจริงๆริงให้ดูมีองค์หนึ่งในสมัยครั้งพุทธกาล เป็นโลกเศรษฐีมาบวชในศาสนาเป็นชายหนุ่มแข็งแรงกว่าจะลาพ่อแม่เศรษฐีมาบวชก็ยากเพราะว่าในพุทธศาสนานี้บิดามารดาผู้ปกครองไม่อนุญาตพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมให้บวชต้องบิดามารดาอนุญาตก่อน แล้วจึงมาบวชในศาสนาพุทธได้ท่านก็มามองเห็นข้อนี้ว่ากว่าจะมาบวชได้ก็ลำบากแล้วมานั่งภาวนาก็มาเหงาหลับเหงานอนเกียงเราจะไม่นั่งเราจะโดินจมกลมท่านก็กำหนดทางสั้นยาวปัดกว่าทำสะอาดดีเรียบร้อยก็ใช่อิบิยาบทยืน เดินโยนแล้วก็เดินนึกภาวนาพุทโธ,ธรหรือบริกรรมที่ท่านเรียนมาจากอุปถาอาจารย์นั่นแหละนึกจะเรินอยู่เดินกลับไปกลับมานานจนกระทั่งว่าใส่ลองเท่าก็ไม่ได้แล้วมันโิดหนักตีนขึ้นมา เอาเท้าเปล่าๆนั้นมาเดินในแผ่นดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งนานเท่าไรไม่รู้แหละจนเท้านั้นแตกลวดไหลเดินไม่ได้ทำก็ไม่ถอยความเพียรทีนี้ก็ทำอย่างไรคานเอาเขา่าทั้งสองลงไปมือทั้งสองลงไปคานไปเหมือนโคเหมือนกระบือน่ะ ขานกลับไปกลับมาแต่ว่าใจของท่านคนแน่แน่อยู่ในสมาธิภาวนาไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆแล้วการหลับไม่มีแล้วพะมันคานไปคานมาแต่ะร่างกายมันเคลื่อนไหวอยู่ทีนี้ก็นานแสนนานก็ยังไม่ได้สำเร็จเขาก็แตกรวดไหล ทานไม่ได้มูก็แตกลวดไหลทานไม่ได้ทีนี้ท่านก็ยังไม่ถอยความเพียนทำอย่างไรต่อไปท่านก็นอนขวางหนทางที่จงกรมนั้นกลิ้งเอาบัตรกลิ้งไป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 จนสุดทางจงกรมแล้วก็กลิ้งกลับมาอีกอย่างนี้ตลอดไม่หยุดอีก นอมที่นอนนี้ไม่มีแตกที่ไหนละบันเพราะว่ามันไม่ไปมันเสมอ,อกันน้าหนักมันเป็นไม่ไปอยู่ที่เท่าไม่ไปอยู่ที่เข่าไม่อยู่ที่มือมันเป็นมันเท่ากันหมดเลยกลิ้งภาวานาพุทธโออยู่นั่นแหละตามบริกรรมของท่าน จนได้สำเร็จเป็นพระอาหารหันตาที่นาศบจบสมจันในทางจงกรมนั้นเมธาหากว่าผู้ใดที่เต่าเหงานอนแล้วก็ต้องเอาแบบนี้ใส่บ้างมันไม่ตายหรอกพระองค์นั้นทำไมท่านไม่ตายเราจะทำใในนี้มันตายีิโลตมันโกหกอย่าไปเชื่อเอาให้มันจริงลงไปสักที แล้วจะเห็นแจ้งในจิตใจของตนพระแต่ก่อนท่านไม่ทอถอยท่านทำจริงเอาชีวิตแลกเอาเมื่อว่าพระพุทธเจา้าพระอริยเจา้าอุบาสกอุบาสิกาในสมัยนั้นท่านภาวนาอยู่ในบ้านในรวนเป็นเท่าพยามหาเกษัตรย,ย่างว่าพุทธบิดาพ่อพระพุทธเจา้า ท่านก็ภาวนาอยู่หอปราสา,าทราภสมณีท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคา,าอณาคาบันสุดท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอารหันตาจินาตศในหอปราสา,าทลาภสมณีนั่นคือว่าน้ำพระทัยใจของสาวกในครั้งพุทธกาลนั่นท่านเอาจริง จิตใจท่านเรีว่าเป็นใจเพชรเป็นแก้วมณีโชคเป็นจิตใจอันแน่แน่มั่นคงไม่หลงไหลเหตนั้นเราท่านทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมเมื่อเลิกจากการฟังธรรมแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนายาไปมัวเห็นแก่หลับแกนอน รวมจิตรวมใจของเราให้สงบระงับจนถึงขั้นตัดละทีละความโกรธโลกหลงในใจของเราให้หมดสิ้นไปเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอนอันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น โอไมทมต่างๆที่กล่าวมานี่เมื่อว่าเราทันทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนี สปีติโยวิวัชันตุสัพะโลโคโวินัสตุมาตีปวัตตวันตรายโยสุขีธีขายุโกภะวะอิวาธนาธีริสนิจังุทธาปจ,จายิโนยัตตารโรธรรมะทันติอายุวันโนโชขังปารัง